พี่น้องอสมครับหลายท่านเนี่ยนะครับมาคอมเมนต์บอกว่า ค่าบริการอสมนะที่ทำตกเบิกเนี่ยทำไม บอกว่าได้ แปดพัน บาทไหนตอนนั้นบอกว่าได้ เก้าพัน บาทนะครับหมอชาติก็ไม่รู้ว่ารับทราบข้อมูลมาจากทางทางไหนนะครับ ดังอย่างนี้นะครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติไปทำเอกสารทำรายการตกเบิกให้กับพี่น้องอสมแล้ว นะครับ ปรากฏว่า ตกเบิกเดือนละ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับถึงเดือนมีนาคม นะหกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทก็เท่ากับ หกพัน บาท นะครับ แล้วเดือนเมษายนนี้พี่น้องรับเต็มเลยนะครับไม่มีตกเบิกแล้วก็คือรับ สองพัน บาท นะ สองพัน บาทนะ สองยอดนะครับรวมยอดแรก หกพัน บาทยอดที่สอง สองพัน บาทรวมสองยอดกี่บาทครับ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับไม่มีหรอกครับ เก้าพัน บาทเรามาจากไหน นะฮะ เก้าพัน บาท นะในตอนแรกก็คงจะคาดการณ์ว่าเลื่อนนะไปรับเดือนหน้าเดือนนู้นนะครับมิถุนายนนะครับแต่ ไม่ใช่นะครับกรมบัญชีกลาง ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าโอนสิบห้าพฤษภาคมสองยอดครับ ยอดแรก หกพัน บาทครับจากตกเบิก หกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน บาทตุลาคมถึงมีนาคมนะนับได้หกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน และเมษายนนี้นะท่านรับเต็มเลยนะครับเดือนละ สองพัน บาท ไม่มีตกเบิกนะครับรวมสองยอด แปดพัน บาท เห็นไหมครับพี่น้องครับ แปดพัน บาทนะครับไม่ใช่ เก้าพัน บาทนะข่าวล่าสุดเลยนะครับหมอชาติมีเอกสารหลักฐานมาให้ดูอยู่เมื่อวานก็ทำคลิปบอกพี่น้องแล้วแหละครับว่ามีเอกสารหลักฐานให้ดูอยู่นะครับเพราะหมอชาติจะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่พูดลอยๆครับไม่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีเอกสารนี่ก็จะไม่พูด นะครับไม่มีการคาดการณ์ไม่มีการอะไรประมาณการหรือถ้าจะคุยกับพี่น้องว่า ก็อาจจะประมาณนั้นประมาณนี้ได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่คุยนะครับเพราะว่ามันมีผลกระทบ นะครับต่อความรู้สึกแล้วก็ทางด้านจิตใจด้วยนะครับเรื่องเรื่องเงินเงินทองทอง นะเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะครับใช่ไหมครับพี่น้องครับ บอกได้เลยนะครับรับสองยอดนะสิบห้าพฤษภาคมนี้ ยอดแรกตกเบิกหกเดือนเดือนละ หนึ่งพัน เป็น หกพัน ยอดที่สอง ค่าบริการเดือนเมษายน สองพัน บาทรวมเป็น แปดพัน บาทนะครับ บอกได้เลยนะครับเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ท่านจะได้รับค่าบริการเดือนละ สองพัน บาท สองพัน บาทนับไปเลยนับไปเลย แล้วได้ทุกเดือนได้ทุกเดือนนะครับหลายท่านนี้ยังงงๆนะครับว่าผมยังงงว่า หลายท่านคิดได้ไงนะครับเพราะว่า ค่าบริการจะได้กี่เดือนเดือนละ สองพัน บาท นะครับเมื่อตั้งแล้วนะตั้งงบประมาณแล้วก็ต้องได้ตลอดไปครับ ยกเว้นมีประกาศ นะมีประกาศ ยกเลิกอะไรแบบนี้ครับยกเลิก ค่าบริการหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีหรอกครับนะอันนี้ถึงจะไม่ได้ ถ้าบอกว่าประกาศว่าให้ได้ สองพัน ก็ได้ สองพัน เลยครับไม่มีการลดนะครับไม่มีการลดแล้วนะครับนอกจากมีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับฉุกเฉินจริงๆแต่เราไม่อยากจะคิดหรอกครับนะครับ พี่น้องครับ รับ สองพัน ตั้งแต่เมษายนนี้เป็นต้นไปครับเป็นต้นไปไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวลค่าบริการอสมนะครับค่าบริการอสมท่านจะได้รับตัวเบิก แปดพัน บาทอย่างแน่นอนวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้และเดือนต่อๆไปก็จะรับ สองพัน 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 โอเคไหมครับพี่น้องครับโอเคไหมครับนะถ้าโอเคก็หมอชาติก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใช้จ่ายให้คุ้มค่านะครับเงินตกเบิกของเรานะครับอย่าไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายใช้เงินให้เกิดประโยชน์นะครับพี่น้องครับก็ขออำนวยพรนะครับขอให้ท่านตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับผมนะครับโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับแล้วก็รอรับเงินโอนสองยอดนะ หกพัน บวก สองพัน เป็น แปดพัน บาทในวันที่สิบห้าพฤษภาคมนี้ก็ฝ่ายนิดหนึ่งอย่าลืมนะครับฌกสอสมก็รอหักอยู่นะครับไม่ใช่เงินเข้าปุ๊บเงินเข้าปั๊บหักปุ๊บหักปั๊บหมดนะครับปรากฏว่าฌกสตามนะต้องส่งย้อนหลังนะครับส่งสองครั้งไม่ได้นะตามทวงแล้วไม่ได้ครั้งที่สามมีหนังสือถึงบ้านเลยนะครับให้นะรีบนำส่งนะครับรีบนำส่งไม่งั้นจะพ้นจากการเป็นสมาชิกภาพนะพี่น้องครับอย่าลืมนะครับอย่าไว้ใจนะครับบางทีเรางานยุ่งนะครับงานหลายอย่างเราก็ลืมเราก็อะไรได้นะครับก็ฝากกระซิบซ้ำย้ำเตือนนะครับพี่น้องครับยินดีด้วยครับเข้าไปการ แปดพัน บาทสิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ดนี้เข้าบัญชีแน่นอน แปดพัน บาทนะครับพี่น้องครับ